ท่านผู้ชมอัปเดตกันหน่อยนะครับอะโวคาโดของจังหวัดตากตอนนี้เป็นสินค้า จี ไอ แล้วเพราะว่าเพิ่งจะได้ประกาศขึ้นทะเบียนนะฮะให้เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นตัวแรกของประเทศไทยด้วยนะฮะมาดูข่าวนี้นิดนึงเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมเข้าใจผิดนึกว่ากำลังที่จะผลักดันให้เป็นสินค้า จี ไอ แต่จริงๆเนี่ยคือเสร็จสรรพกระบวนการขั้นตอนละ
ค่ะ
คือที่ตากเนี่ยเขามีพื้นที่ที่ปลูกอะโวคาโดเยอะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลยทำการส่งเสริมนะฮะเพื่อให้เป็นสินค้า จี ไอ ก็จะได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าด้วยนะฮะแล้วก็แบ่งเกรดด้วยนะถ้าแบบว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะก็ส่งขายตามห้างโมเดิร์นเทรดเลยแล้วก็ส่งขายในกรุงเทพทั้งในลักษณะของผลสดและเครื่องดื่มแบบปั่นนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยมีร้านขายทั้งหมดสิบเอ็ดสาขาปีนี้เพิ่มอีกยี่สิบห้าสาขาคาดว่าสิ้นปีนี้นะครับจะมีมากถึงสามสิบสาขามีรายได้ต่อวันเนี่ยเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทแล้วแต่พื้นที่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยแต่สิ่งหนึ่งนะที่ต้องเฝ้าระวังกันนิดนึง อะโวคาโดเนี่ยถ้าไม่แก่จัดเนี่ยทิ้งเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
ทิ้งเลยนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวนี้ที่ตากเนาะคนที่เป็นเกษตรกรเจ้าของสวนเองเนี่ยไลฟ์ขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะมาก
ใช่ ไม่แพงด้วย
เยอะมากไม่แพงด้วยเจอร้านดีก็ดีไปร้านที่เป็นประเภทหยี่ปั๊ว ที่เป็นรับมาจากสวนอีกทีคือเท่าที่ผมจากประสบการณ์เพราะผมซื้อกินประจำแล้วส่วนใหญ่ซื้อออนไลน์
ค่ะ
ถ้าซื้อโดยตรงจากเจ้าของสวนไลฟ์ขายเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่จะมีปัญหาคือราคาที่มันขายแบบถูกเวอร์
อืม
แล้วเป็นแบบหยี่ปั๊วที่แบบรับจากที่นู่นที่นี่มาพูดง่ายๆเหมือนลงอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยต้องดูดีๆ เจอเจอมาเยอะเสียหายมาเยอะ ถูกก็จริงแต่ทิ้งเอาไว้เป็นอาทิตย์
อืม
สุดท้าย ไม่สุกไม่ได้กินเน่าซะก่อน
ค่ะ
นะมันไม่ไหวจริงๆมันดิบ
ของเก่า
อันเนี้ยต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควบคุมคุณภาพหน่อยเพราะถึงแม้ว่าราคามันอาจจะยังไม่ไม่สูงนะฮะ แต่มันก็แพงเหมือนกันนะคือมันไม่ใช่โลละสามสี่สิบอะ
ค่ะ อืม ใช่ ๆ
นะถ้าเราโอเคซื้อแบบที่เจ้าของสวนไลฟ์ขายเองอาจจะได้โลละสี่ห้าสิบหกสิบไปถึงร้อยหนึ่งแล้วแต่สายพันธุ์เนาะ
ค่ะ
แต่ ถ้าในกรุงเทพอะเราซื้อกินอะก็โลละแปดสิบร้อยหนึ่ง
อืมใช่ ใช่ค่ะ
ร้อยอัพแบบนี้อาจจะต้องคุมเรื่องคุณภาพหน่อยนะฮะแล้วอย่าให้ซีซัวมามั่วขายว่าแบบนี่เป็นอะโวคาโดจากจังหวัดตาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือแผนการตลาดในต่างประเทศด้วยนะครับ ทำงานร่วมกับเอกชนของจังหวัดตากร่วมกับพาณิชย์จังหวัดตากหอการค้าจังหวัดตากขยายไปโรดโชว์ที่จีนตอนใต้ด้วยนะฮะเพราะว่าจีนตอนใต้ก็คือที่อยู่ใกล้ๆกับไทยเนี่ยนะฮะเขานำเข้าอะโวคาโดเป็นจำนวนมากเลยรวมถึงประเทศไทยเองก็มีการนำเข้าอะโวคาโดไม่น้อยกว่า
อื ม
สองหมื่น ตันต่อปีนะครับส่วนที่ตากเองเนี่ยมีพื้นที่ปลูกอะโวคาโดประมาณ แปดพันหกร้อย กว่าไร่นะครับถ้าเชื่อมโยงตรงนี้ได้เนี่ยก็เชื่อว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกเยอะเลยฟังเสียงหน่อยครับ
อยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะว่าตลาดสินค้าอะโวคาโดเนี่ยตลาดที่ดีของคุณภาพเนี่ยยังมีอีกเยอะแล้วก็ไม่เพียงพอด้วยปกติเนี่ยเรามีการนำเข้าอะโวคาโด สองหมื่น ตันต่อปีไม่น้อยนะคะแล้วก็ การบริโภคในประเทศเนี่ยถ้าเราทำแค่ในประเทศเนี่ยก็ถือว่าอะโวคาโดเป็น superfood ที่ดีฉะนั้นแม้แต่ในตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดประเทศเนี่ยก็คือสามารถที่ขยายได้ได้อีกเยอะก็ฝากรณรงค์เรื่องของการที่เก็บผลผลิตที่มีคุณภาพให้ได้คุณภาพแล้วก็จะสร้างชื่อให้กับจังหวัดตากแล้วก็โดยเฉพาะอะโวคาโด จี ไอ แห่งตัวแรกของประเทศนะคะก็ถือว่า เราต้องร่วมมือร่วมไม้กันทั้งตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ